สวัสดีครับ สำหรับเครื่องถ่ายเอกสารหลายๆท่านคงเคยประสบปัญหา เวลาถ่ายออกมาแล้ว เป็นรอยดำนะครับ ที่สำเนา สาเหตุเป็นจากอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเกิดจากอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราลองมาถ่ายดูเลยนะครับ หลังจากถ่ายมาแล้วนะครับ ปรากฏว่ามีรอย ดำๆนะครับ อันนี้ ถ้าเป็นรอยลักษณะแบบนี้เกิดจากที่กระจก มีสิ่งสกปรกมา บังกระจกนะครับอาจจะเป็นรอยของลิควิดหรือว่าปากกาก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะ เช็ดทำความสะอาดที่กระจกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำความสะอาดกันนะครับ เราเปิดกระจกขึ้นมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับเราถ่ายกระดาษที่เป็นสีขาวนะครับแต่ว่าภาพที่ออกมา จะมีรอยนะครับที่กระดาษ ให้เราไปดูที่กระจกนะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาเช็ดกระจกเช็ดนะครับหรือใช้แอลกอฮอล์เช็ดก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำความสะอาด กระจก ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้แอลกอฮอล์นะครับฉีด ให้ที่กระจกนะครับ แล้วก็ใช้ ผ้าสะอาดนะครับเช็ดทำความสะอาด อาจจะเป็นคราบ ปากกาดินหรือว่าเป็นคราบลิควิดนะครับที่ติดอยู่ที่กระจก ก็จะทำให้สำเนาที่ออกมามีรอยนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาถ่ายกันดูนะครับ ต้นฉบับสะอาดสะอาดขาวๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาถ่ายดู เป็นไงครับ รอยดำหายไปแล้วนะครับ ซึ่งลักษณะนี้ รอยดำเกิดจาก ที่หน้ากระจกมีสิ่งสกปรก ขวางอยู่นะครับ ก็ทำให้เป็นรอยที่สำเนา เราสามารถที่จะทำความสะอาดเองได้ สำหรับเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ จะเป็นลักษณะเดียวกันหมดนะครับ วิธีการแก้ปัญหาของ สำเนามีรอยลักษณะแบบนี้นะครับ อันดับแรกที่เรา ดูนะครับ ให้เราไปดูที่กระจกก่อน นะครับ ในกรณีที่เราวางต้นฉบับไปที่ชุดป้อนต้นฉบับ แล้วถ่ายออกมานะครับ สำเนา มีรอย เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเส้นยาวๆ รอยสกปรกเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เกิดจากกระจก บานเล็กนะครับสกปรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระจกบานเล็ก ที่มันสกปรก แล้วเวลาเราป้อนต้นฉบับ จากตัวฟีดนะด้านบนนี้นะครับก็จะทำให้เอกสำเนาที่ออกมานะครับ มีรอยเป็นเส้นๆยาวๆลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกระจกแผ่นนี้กันนะครับ ด้วย แอลกอฮอล์เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์นะครับเราก็ฉีดแอลกอฮอล์ไป แล้วก็ใช้ผ้าขาวนะครับ เช็ดทำความสะอาดกระจกบานเล็กนี้นะครับ ลักษณะการทำงานของเครื่องถ่ายเอกสารทุกยี่ห้อนะครับที่เกิดอาการลักษณะแบบนี้ จะมีวิธีการแก้ไขเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นที่กระจก บานใหญ่ ภาพก็จะออกมามีรอยเปื้อนเป็นจุดๆแต่ถ้าเกิดว่า กระจกบานเล็ก สกปรกนะครับ ภาพก็จะออกมาเป็นแนวเส้นๆยาวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากกระดาษแผ่นขาวๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า เมื่อเราทำความสะอาดที่กระจกแล้ว เส้น สีขาวเมื่อกี้เส้นสีดำยาวๆเมื่อกี้จะหายไปหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ เส้นสีดำนะครับหายไปแล้วนะครับ นี่คือการแก้ปัญหา เวลาถ่ายออกมาแล้วสำเนา สกปรกนะครับสำหรับเครื่องถ่ายเอกสาร ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ การแก้ปัญหาเบื้องต้น ก็จะประมาณนี้นะครับจะเหมือนกัน ถ้าท่านอยากรู้เรื่องการแก้ปัญหาเครื่องถ่ายเอกสาร หลายๆยี่ห้อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องรวมเรื่องเครื่องถ่ายเอกสาร by f r i e n 2021 นะครับ สวัสดีครับ